ค่ะกลับมาถึงช่วงที่ซ่องเบรกที่ซ่องค่ะพี่ดามกับเล่าข่าวชาวบ้าน
ครับ อ่า
ยังอยู่กับไม่และพี่ดามค่ะทางจานส้ม
ครับ
ipm ซึ่งท่านผู้ชมกำลังรับชมผ่านทางช่อง224สุราชแนลค่ะอย่าลืมนะคะต้องการแจ้งข่าวสารหรือว่าติดจานส้ม
ครับ
ipm ค่ะสามารถติดต่อมาได้2ช่องทางค่ะที่ช่องทางแรกค่ะพี่ดาม
ครับที่เบอร์โทรศัพท์แล้วกันนะครับ0884448998นะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง077600509ครับนี่อย่าลืมโทรกันมาเลย
ค่ะ อีกช่องทางหนึ่งค่ะท่านผู้ชมคะทาง Facebook ค่ะแอดกันมาเลยนะคะที่สถานีโทรทัศน์ ipm สุราษฎร์ธานีค่ะก็แจ้งข่าวสารรวมถึงนะพูดคุยกันได้
ครับ อ่า
และติดตามกันได้นะคะว่าแต่ละวันค่ะมีเหตุการณ์อะไรบ้างและทางทีมงานข่าวของเรานะทีมงานรายการค่ะจะไปทำรายการอะไรกันอีก
นั่นแหละ ครับ
อย่างล่าสุดนี้ค่ะน้องอ๊อฟชุยชายค่ะแล้วก็พี่เอียดนุยได้เดินทางลงไปยังอำเภอเกาะสมุยค่ะไปกับของททท.ค่ะคือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเห็นว่ามีการประชุมในเรื่องการท่องเที่ยวเพื่อเตรียมต้อนรับสู่ประชาคมอาเซียน
อ่า ครับ อ่านี่ก็คึกคักกัน
นี่เป็นสิ่งดีๆนะ อ่า
จังแล้วกับประชาคมอาเซียนนะครับนี่ก็ถูกภาคส่วนและที่ว่าเตรียมมือเตรียมรับมือแล้วก็เตรียมต้อนรับกันนะครับอย่างคึกคักเลยทีเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับนี่ก็ฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเมื่อได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับและก็เมื่อได้ยินเบอร์โทรศัพท์ที่เราบอกกันไปแล้วก็อย่าลืมโทรเข้ามานะครับว่ามีอะไรดีๆในหมู่บ้านมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรดีๆในหมู่บ้านหรือว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้น้องไหมนะ
ค่ะ
ที่ว่าอยากให้สนับสนุนให้ขึ้นมาเป็นโอท็อปสักที5ดาว6ดาวอะไรก็ว่ากันไป
อืม
ก็โทรมาแจ้งให้เราไปนำเสนอให้ได้นะครับอันนี้ก็เราก็ไปนำเสนอให้กัน
ค่ะ
นะครับให้คนอื่นเขาได้เล่ได้เห็นได้มีความที่ว่าอยากได้อยากซื้อของฐานมั่งใช่ไหมแล้วก็ไปซื้อไปห้ากันแล้วก็จะได้มีเงินหมุนเวียนในหมู่บ้านกันนะครับส่วนสถานที่ท่องเที่ยวถ้าว่าทำอะไรพัฒนาอะไรขึ้นมาแล้วก็อยากที่จะให้คนเข้าไปเที่ยวหรือว่าอยากจะมีรายได้ตรงนั้นมั่ง ก็โทรเข้ามาหาเรานะครับเดี๋ยวเราจะไปทำ
ค่ะ
รายการที่นี่สุราษฎร์ให้
อืม
นะครับกาที่ในสถานที่ท่องเที่ยวตรงไหนที่มันสวยงามนะครับอยากให้มีใครเข้าไปท่องไปเที่ยวก็โทรเข้ามาแล้วนะครับ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของการทำความดีให้กับสังคมกันพี่ดาม
อ่า
ก็สามารถแจ้งเราได้เหมือนกันนะทางทีมงานข่าวเราก็จะไปทำข่าวให้
อ่า
เมื่อล่าสุดนี้ค่ะในช่วงเบรกแรกเราพูดค้างกันไว้
ใช่
ในเรื่องของกลุ่ม Facebook สุราษฎร์ค่ะซึ่งเขาได้รวมตัวกันนะแล้วก็ได้ทำดีเพื่อสังคม
ครับ อ่า
พี่ดามสำหรับพี่ดามไม่เล่นเฟซเหมือนไม่ค่ะเล่น
ครับ
Facebook และเชื่อว่าพี่น้องประชาชนหลายคนนะนี่คนที่ติดตามข่าวของเราทางสุราษฎร์แชนแนลหลายคนค่ะเป็นสมาชิกของ
ครับ
Facebook สุราษฎร์ค่ะซึ่งได้รวมตัวกันค่ะท่านผู้ชมในการอยู่ในกลุ่มนี้กันนะเขาบอกว่ามีประมาณ10,000กว่าคนแล้วพี่ดาม
อ่า โอ้เยอะเลยนะ
ก็จะมีมาพูดคุยถามไทยค่ะเช่นนะบางคนหาร้านไม่เจออยากจะถามว่าร้านอาหารนี้อยู่ไหน
ครับ
สถานประกอบกิจการต่างๆอยู่ไหนหรือว่าบางคนมาถามตั้งคำถามค่ะคำขวัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีต่อท้ายว่าชักพระประเพณีหรือไม่ก็จะมีหลายๆคนละค่ะไป
มีไหม
เขาบอกว่าที่จริงแล้วนะไม่มี
ไม่มีนะ
แต่ว่าเพื่อส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวเขาก็มีขึ้นมาแต่ถ้าคำขวัญจริงๆคือไม่มี
ครับ อ่า
นี่หลายๆคนเขาก็ไปหาข้อมูลกันมาแล้วมาตอบกันค่ะแล้วก็มีเรื่องอื่นๆอีกมากมายค่ะนี่เป็นที่น่ารักเลยมากเลยนะจะมีพี่แอดมินอยู่2คนค่ะ
ครับ ครับ
หนึ่งชายชื่อว่าแอดมินผู้น่ารักท่านผู้ชมเห็นภาพแล้วไหมเมื่อกี้แอดมินผู้น่ารักคนผมยาวๆนั่นเองนะหน้าตาดุมากแต่ว่าใจดีมากพี่ยุทธ
อ่า อ่า
อีกคนหนึ่งคือพี่ตูค่ะนี่ก็เป็นแอดมินอินซีแดงก็จะคอยแบบคอยห้ามปรามน้องๆคอยเตือนนะว่าให้โพสห้ามโพสเรื่องการเมืองที่สำคัญค่ะในเรื่องของสุราษฎร์ธานีค่ะห้ามสะกดด้วยดอเด็กด้วยเด็ดขาดไม่ว่าจะคอมเมนต์อะไรนะ
ครับ อ่า ครับ
นี่เขาบอกว่าได้รวมตัวพี่เราไปทำรายการเหมือนกันนะไม่ไปทำรายการ
ไปทำอะไรมันหรือไม่
ที่นี่สุราษฎร์ค่ะไม่ไปเองเลย
อ๋อ
ที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีชั้น4ค่ะเข้าเป็นโครงการในการร่วมกันบริจาคค่ะทำดีเพื่อแม่
ครับ อ่า
บริจาคโลหิตค่ะในวันนั้นนะพี่ดามวันตรงกับวันที่11ค่ะ
ครับ
นี่ก็มีนะ หลายๆคนค่ะเข้าไปร่วมกันบริจาคโลหิตต้องบอกว่านะเห็นแล้วแบบชื่นใจ
อืม
ตื้นตันใจแทนหลายๆคนค่ะ
ครับ
เขาใส่เสื้อคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่งเนี่ยซึ่งเป็นรูปของท่านพุทธทาส
ครับ
ค่ะก็อยู่บนเสื้อของ Facebook สุราษฎร์นะคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่งค่ะรวมพลังกันไปบริจาคเลือดนี่ไม่อยากจะโม
มาเกี้ยวเพ่งเลยนะครับท่านผู้ชม
<laughs> อันนี้นะเป็นการบริจาคเลือดครั้งแรกในชีวิต
ครับ
แต่ว่าไปทำรายการไงแล้วก็อยากจะรวมกับทาง Facebook ด้วยในการทำดีเพื่อแม่ก็ไปบริจาคมาจริงๆแล้วคือไม่น่ากลัวนะสีเขียวนี่อาจจะเป็นเพราะเราเป็นคนแบบเนื้ออ่อน
อืม ครับ อืม
หน้านี่อาจจะแข็งนะแต่ว่าตรงเนื้อตรงนี้อ่อน
นะ
<laughs> เป็นคนแบบเนื้ออาจจะอ่อนนะก็เลยเคี่ยวขึ้นนิดหน่อยนะแต่ว่าใช้เวลาในการบริจาคไม่ถึง10นาทีค่ะพี่ด้ามแล้วก็เหมือนหมดกัดเจ็บนิดเดียว
<laughs> นะ ครับ อ่า ครับ
อย่าลืมนะสำหรับคนอื่นๆค่ะไปร่วมบริจาคกันได้ทุกวันเลยนะคะที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีชั้น4ค่ะเพื่อใช้เลือดในการสำรองในการรักษาผู้ป่วยรวมถึงนะเตรียมรับมืออุบัติเหตุด้วย
อ่า ครับ ใช่นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับบางทีมีคนที่เกิดอุบัติเหตุพูดถึงว่าในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่อุบัติเหตุเยอะ
ค่ะ เยอะค่ะ
นะครับบางทีมาถึงต้องการเลือดที่จะมาทำให้ชีวิตได้มีต่อไป
ค่ะ
บางทีเลือดขาดมั่งอะไรมั่งต้องรอเลือดจากที่โน่นที่นี่บางทีทำให้ช้าไป
ค่ะเนี่ยพี่ยุทธเขาก็บอกนะว่าที่เรามาร่วมกันบริจาคหนึ่งคือเพื่อวันแม่
นะครับ ครับ
สองคือเพราะว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย เลือดไม่เพียงพอ
อ่า
ก็เลยได้ร่วมกันทำโครงการนี้ขึ้นมาที่สำคัญนะคะพี่ๆหลายคนค่ะเขาได้ร่วมกันสนับสนุนกับพี่ดาม
ครับ อืม
เช่นหน้าในการขายเสื้อคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
ครับ
ก็นำในส่วนรายได้เนี่ยค่ะมาทำเป็นเสื้อเป็นหมวกให้หลายๆคนทุกคนเลยนะที่ไปร่วมกันบริจาคโลหิต
ครับ
ได้เป็นของที่ระลึกค่ะรวมถึงนะนี่มีการนำขนมมาให้น้ำมาให้นำสิ่งต่างๆมาให้นะนี่อย่างเช่นนะที่เซ็นทรัลมีร้านน้ำชื่อจำชื่อไม่ได้แต่ว่านะเขา
ครับ
บริจาคน้ำคือว่าถ้าใครนำพลาสเตอร์เนี่ยนะคะที่เปะที่แค่เนี่ยค่ะไปยื่นให้ที่เซ็นทรัลนะให้น้ำฟรี1แก้ว
อ๋อ อ๋อนี่ถ้าเกิดว่าผีไปกับน้องไม่เนี่ยผีไม่ได้บริจาคอะ ถึงบอกน้องไม่ไปเอาแท้ถึงผีบอกยืมตีเว้ยถึงมาถึงไป
คือ <laughs> คนเราทำดีนะต้องจิตใจดีด้วย
นะ โอเคครับนี่
ต้องสำคัญ
ตุกได้แล้วครับท่านผู้ชม
นี่แอบด่านะวันนั้นพี่ดามวันหล่างไม่จะพาพี่ดามไปร่วมบริจาคด้วย
ครับ
แล้วก็จะดึงพี่ดามมาอยู่ Facebook สุราษฎร์ได้
นะ
ในๆเป็นคนสุราษฎร์แล้วนะต้องมาร่วมกันนะ
ใช่ไหม ครับ
แล้วก็มีหลายๆคนค่ะที่ร่วมสนับสนุนค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณนายโซดานี่นะในร้านเสริมสวยพี่ก็สนับสนุนหลายอย่างแล้วก็มีหลายๆท่านก็ต้องบอกว่ายกนิ้วให้เลยนะสำหรับกลุ่ม Facebook สุราษฎร์ค่ะที่ได้ร่วมกันทำดีเพื่อสังคมรวมถึงสมาชิก
อื ม ครับเยี่ยม อ่า ครับ
Facebook สุราษฎร์ทุกคนค่ะ
นะครับเป็นเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมมาก
ค่ะ
นะครับนี่ก็ เมืองคนดีก็มีคนดีกันเยอะแยะตาเป๊ะไปแซ่หมดนะครับเดินไปตรงไหน
ค่ะ คนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
ครับเดินไปตรงไหนก็เจอแต่คนดี
จ้ะ
นะครับนี่เมืองสุราษฎร์เมืองน่าอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับปลื้อก็มาเที่ยวกันแหละสุราษฎร์นะครับเอาละมานี่กาทีชาวตำบลวัดประดูนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนี่ก็รวมใจกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับแด่พระสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับเนื่องในวันแม่แห่งชาตินี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวันแม่นะเดี๋ยวเราจะนำเสนอเกี่ยวกับวันแม่กันสักเทปละ
<laughs> ค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับได้พบแม่อิ่มอกอิ่มใจเลยอย่างอิ่มบุญละไปชมกันครับที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลวัดประดูครับนี่ชาวตำบลวัดประดู รวมพิธีทำบุญตักบาตรนะครับข้าวสารอาหารแห้งนี่ก็เพื่อถวายแด่พระสงฆ์นะครับเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา81พรรษานะครับ12 สิงหาคม 2556 นี่ก็ยังเป็นการสร้างความรักความสามัคคีของคนในชุมชนและก็แสดงออกถึงความรักของลูกที่มีต่อแม่นะครับจากนั้นก็นายสุชาญทวิตสั่ง นี่ท่านก็เป็นนายกเทศมนตรีตำบลวัดประดูครับก็ได้นำคณะส่วนราชการและก็ผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนพ่อค้าประชาชน รวมวางพานผุมเงินผุมทองนะครับ หน้าพระบรมสาธิสลักษณ์นะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พร้อมกล่าวคำปฏิญาณตนนะครับและก็กล่าวถวายพระพร ก็มีการมอบรางวัลให้แก่กับแม่ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นแม่ดีเด่นนะครับประจำตำบล นี่ก็มีจำนวน12ฐานด้วยกัน และก็รวมกับปลูกต้นไม้นะครับด้านหน้าสำนักงานเทศบาลอีกด้วย ส่วนที่หน้าสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ60พรรษานวมินทราชินีนะครับนี่ตั้งอยู่ที่ตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายปราโมทซี่ส้มโพธนะครับนายกเทศมนตรีตำบลตาคุณนี่ก็นำคณะส่วนราชการประชาชนและก็ชาวตำบลขุนทะเลนะครับมาร่วมพิธีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา12 สิงหามหาราชินีครับ และก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ก็โดยนายปราโมทนี้นะครับก็ได้นำกล่าวปฏิญาณตนและก็กล่าวถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับ ครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของการทำบุญของชาววัดประดูของน้องไม้ที่ว่าทำบุญกันแล้วก็
ค่ะ
อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญนะครับนี่ก็เป็นวันแม่ที่ได้บุญกันแล้วก็ได้บอกรักแม่กันนะครับ
ค่ะ ดีจังเลยนะเขาบอกว่าทั้งได้บุญทั้งได้บอกรักแม่
นะ ครับ
บอกรักแม่แล้วยังได้บุญอีกเมื่อกี้นึกออกแล้วพี่ด้ามว่าร้านชาที่เซ็นทรัลชื่อร้านอะไร
นะ วะ ร้านไหนเลย
ชากุมิ
อ๋อ
นี่ออปเตอร์ไปถึงบอกเลยว่ามาบริจาคเลือดเขาให้เลยในวันดังกล่าวชาหนึ่งแก้วนี่ก็ได้บุญนะชากุมิค่ะไปอุดหนุนกันได้นะ
อืม ชากุมิ ครับ
คนดีๆร้านดีๆนะช่วยเหลือสังคมเราต้องช่วยกันอุดหนุน
นั่นแหละ ครับไปแถวเซ็นทรัลเลยก็อย่าลืมแวะไปที่ชากุมิ
ชากุมิค่ะ
ครับ
มากันที่ข่าวต่อไปค่ะไปกันที่เกาะสมุยค่ะเป็นการปลูกป่าชายเลนค่ะเพื่อเป็นการถวายพระราชกุศลค่ะเนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะ ที่บริเวณป่าชายเลนพรุนาไซตำบลตลิ่งงามค่ะนี่อยู่ที่หมู่ที่1ตำบลตลิ่งงามอำเภอเกาะสมุยค่ะ นายประเสริฐจิตมุงนายอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี และหน่วยป้องกันรักษาป่าที่15อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีหน่วยทรัพยากรป่าชายเลนที่15หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้าราชการนักเรียนนักศึกษาและประชาชนได้ร่วมกันนำพันกล้าต้นกงกลางซึ่งเป็นไม้ป่าชายเลนทำการปลูกเพื่อเป็นการถวายพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 81 พรรษา 12 สิงหาคม 2556 ค่ะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์ขยายพันธุ์ป่ากงกลางซึ่งเป็นป่าชายเลนที่กำลังถูกบุกรุกจนมีสภาพเสื่อมโทรมและเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าชายเลนซึ่งเป็นพื้นสุดท้ายที่ยังคงเหลืออยู่ค่ะนี่พี่ดามเขาบอกว่าป่าชายเลนเหลือพื้นสุดท้ายแล้วนะน่ากลัวมาก
ครับ
ตามโครงการประชาอาสาปลูกป่า 2,000 กลา 81 พรรษามหาราชินีค่ะโดยได้รับการสนับสนุนพันกลากงกลางและพื้นที่ในการปลูกครั้งนี้เป็นพื้นที่ป่าชายเลนที่ถูกนายทุนบุกรุกและแผ้วทางทำลายมาแล้วทางอำเภอเกาะสมุยค่ะจึงได้เข้าไปยึดคืนจากนายทุนและดำเนินคดีเพื่อที่จะฟื้นคืนสภาพป่าชายเลนอำเภอเกาะสมุยจึงได้จะทำกิจกรรมปลูกป่าถวายพระราชกุศลเนื่องในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคมขึ้นค่ะโดยในครั้งนี้นะก็มีหลายหน่วยงานทั้งนักเรียนนักศึกษาและประชาชนค่ะไปพร้อมใจกันนะปลูกป่าชายเลนเพื่อคืนธรรมชาติให้กับแผ่นดินค่ะค่ะนี่ก็ไปรวมปลูกป่าชายเลนค่ะเขาบอกว่าป่าชายเลนนะเกือบจะเป็นพื้นเดียวพื้นสุดท้ายแล้วพี่ดา
ครับ เพื่อสุดท้ายแล้วนะครับอย่างที่เรานำเสนอข่าวมาในวันก่อนที่ว่ามีนายทุนไปบุกรุก
ค่ะ
ขณะเขาอยู่นอนอยู่ในร่างเลยอย่างจ้างไอ้เปลืองไปเต้กันอยู่เลย
เออ
นะครับนี่ถือว่าป่าชายเลนถ้าหมดไปนะครับนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่เลยทีเดียวเพราะว่าลูกกุ้งลูกปูลูกปลา
อืม อืม
นะครับนี่ยังไม่รวมลูกหมูลูกเอ็ดลูกเป็ดลูกไก่
อ่ะ
ไม่รู้เกี่ยวอะไรกันนะครับนี่ก็ลูกปูนะครับลูกกุ้งลูกปลาที่ว่าเป็น
เออ สัตว์ทะเล
ตัวอ่อนนะครับเป็นตัวอ่อนเป็นเขาจะได้อนุบาลตัวเองอยู่ในนั้นแหละอยู่ในป่าโกงกางนะครับ
ตัวอ่อน อืม ไม่มีทีนะ
เพราะว่านี่เป็นแหล่ง ฝักนะครับเป็นแหล่งฝักไข่มั่งอะไรมั่งของสัตว์ทะเลสัตว์ทะเลส่วนใหญ่เลยคือถ้าว่ามันจะมีมาวางไข่ก็มาวางไข่ในป่าโกงกางนี่แหละนะครับถ้าว่าป่าโกงกางหมดไปเสียทีนี้ก็สัตว์ทะเลก็คงจะลดน้อยถอยลง
ค่ะ อืม
นะครับนี่ก็เป็นปัญหาขึ้นมาแล้วเป็นปัญหาระดับโลกเลยทีเดียว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นครัวของโลกเหมือนกัน
ครัวโลกเลยค่ะอืม
เป็นครัวโลกเหมือนกันสำหรับอาหารทะเลนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเกาะสมุยนี่น่าจะเป็นที่น่าเป็นห่วงเพราะว่าพื้นสุดท้ายเนี่ยมันก็เหลืออยู่น้อยแล้วและก็ยังได้รับการบุกรุกไปมั่งแล้วเหมือน
อ่า
นะครับที่เหลืออยู่ก็ไม่เท่าไร
ไม่มั่งแล้วนะเกือบหมด
เยอะเลยกับเกือบหมดเลย
เออ
นะครับถ้าบำรุงเรื่องกาชาวเกาะสมุยก็รวมกันเป็นหูเป็นตานะครับช่วยกันดูแลทรัพยากรพื้นสุดท้ายพื้นเนี้ยไว้ให้ลูกให้หลานได้สืบต่อไป
อืม เขาบอกว่าที่สำคัญนะป่าชายเลนที่เกาะสมุยรวมถึงที่อื่นๆด้วยค่ะเป็นแนวป้องกันชายฝั่งอย่างดี
นะครับ นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งแล้ว
ป้องกันคลื่นทะเลป้องกันแล้วก็รวมถึงนะเป็นเรื่องของระบบนิเวศ
ครับ
นะในการเรื่องมันเทวีดามบอกในเรื่องของทรัพยากรสัตว์น้ำอันนี้นะเนาะจะว่าเป็นทรัพยากรสัตว์น้ำแล้วค่ะยังเป็นครัวโลกของเราด้วย
อ่า ใช่
แล้วก็ป้องกันแนวคลื่นป้องกันหลายๆเรื่องอ่ะเออน่าต้องร่วมกันอนุรักษ์ค่ะเขาบอกว่าที่เกาะสมุยเหลือพื้นสุดท้ายแล้ว
นั่นเลย ครับ อ่ะ
นี่นะชาวบ้านในชุมชนเกาะสมุยเขาก็มาร่วมกันแหละมาปลูกป่าชายเลนเพราะว่าทางภาครัฐค่ะไปยึดที่จากนายทุนกลับมาได้แล้ว
ครับ
ก็มาร่วมกันปลูกป่าชายเลนค่ะเพื่อคืนธรรมชาตินะให้กับเกาะสมุยค่ะตอนนี้เกาะสมุยกลายเป็นเมืองที่แบบเมืองดังนะแล้วก็มีในเรื่องของธุรกิจในเรื่องการท่องเที่ยวรีสอร์ทเกิดขึ้นมากมายฉะนั้นค่ะธรรมชาติที่ยังคงอยู่ต้องอนุรักษ์กันไว้เพื่อให้อยู่คู่เกาะสมุยนะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวและได้เห็นว่าเกาะสมุยไม่ใช่มีเพียงแต่ตึกราบ้านช่องนะพี่ดามไม่ใช่มีเพียงแต่รีสอร์ท
นั่นเลย ครับ อ่า ครับ ครับ อ่า ครับ
แต่ยังคงความงดงามทางด้านธรรมชาติและวิถีชีวิตความเป็นชาวสมุยของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
อ่า ครับ
อืม
นี่จริงๆแล้วนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเกาะสมุยเนี่ยน้องไหมนะเขามาชมบรรยากาศ
ค่ะ อืม
เขามาชมธรรมชาติแล้วก็มาชมวิวทิวทัศน์นะครับจริงๆแล้วเขาไม่ได้มาชมความเจริญความอะไรสักเท่าไรหรอกเพราะบางเขาเจริญว่าเราละ
ค่ะ คือนักท่อง คือนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไม่ได้ชอบแสงสีเสียงนะคือจริงๆแล้วเขาบอกว่าการที่เดินทางมาที่ยังประเทศไทย
อ่า ครับ
หนึ่งเขาบอกว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธ
อืม
เมืองไทยเป็นเมืองยิม
ครับ
เมืองไทยมีวิถีชีวิตที่แตกต่างจากเขา
ครับ
คือไม่ใช่ล้าหลังนะแต่ว่ายังคงอนุรักษ์วิถีชีวิตแบบเดิมไว้ยังคงมีให้เห็น
อ่า ครับ นั่นแหละ
บ้านเขาไม่มีไงเขาก็อยากจะมาเห็นเราสิ่งเหล่านั้น
อืม ครับ
คือบ้านเขาไม่ค่อยมีต้นไม้และพี่ด้ามมีแต่ตึกราบ้านช่องซึ่งบ้านเรายังคงมีนะ
นั่นแหละ ครับ นั่นแหละ
ไม่ใช่ว่าเราจะอนุรักษ์จนเราไม่ได้พัฒนาให้มีสิ่งก่อสร้างเกิดขึ้นแต่ว่าในการที่เรา
ใช่
มีสิ่งก่อสร้างเกิดขึ้นสร้างสิ่งก่อสร้างเกิดขึ้นในพื้นแผ่นดินของเราเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เราควรอนุรักษ์ธรรมชาติก็คงให้ควรอยู่นะเออ
นั่นแหละ เราอย่าไปเบียดเบียนธรรมชาติจนว่ามันหมดไปเสียถึงทีนี้มันเดือดร้อนพอทีหลังนั้นนะครับมันจะเดือดร้อนมาถึงเรา
อืม เออ
ไอ้คนที่ว่าเขามีตังมีเป็นนายทุนพวกนี้เขาไม่เดือดร้อนหรอกครับเพราะเขามีเงินซื้อกัน
อืม
สมมติว่าปลาไม่มีกินแล้วเราจากเกาะสมุย
สร้างจากเมืองนอกมานะ
ก็จ้างมากินกันเองก็ได้นะครับแต่เราดินะครับเราไปจ้างมาปรือซึ่งเราในฐานะที่ว่าเป็นชาวสุราษฎร์ธานีแล้วก็เป็นชาวเกาะสมุยพันปรือก็ช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติไว้นะครับไม่ใช่เพียงเพื่ออนุรักษ์เพื่อคนอื่น
เออ เออ
อนุรักษ์เพื่อตัวเองนี่แหละแล้วก็เพื่อลูกเพื่อหลานในอนาคตนะครับนี่ผมปลือก็ฝากไว้กัน
นะ ค่ะ ได้มีอาชีพมีอะไรกันแล้วนะมันเป็นก็ฝากไปด้วยค่ะสำหรับชาวเกาะสมุย
นะครับ นี่ก็ยังอยู่ในเกาะสมุย
ค่ะ
นะครับนี่ก็เอาแล้วแล้วกับท่านผู้ชม
เพื่อ
นี่ผมเป็นคนใจบุญสุนทาน
ทำไมอะคะ
นะครับเล่งแต่เรื่องปลาเรื่องแก้วเรื่องตักบาตรกันเลยนะครับนี่ก็ที่อำเภอเกาะสมุยนะครับนำประชาชนตักบาตรวัดแม่กันแล้วแล้วนะครับ
ค่ะ
ได้ไปชมภาพบรรยากาศครับ
ไปรวมตักบาตรกับชาวเกาะสมุยค่ะ
ครับนี่ที่อำเภอเกาะสมุยนี่ก็นำโดยนายกัมปนาทกลิ่นสวคนนะครับนี่ทางก็เป็นปลัดอาวุโสอำเภอเกาะสมุยและก็นางสาวสุวภานะครับสุขตะ นี่ก็ทางก็เป็นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเกาะสมุยนะครับเทศบาลนครเกาะสมุยและก็พร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชนในอำเภอเกาะสมุยครับ นี่ก็เข้ารวมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ที่บริเวณท่าเทียบเรือเกาะสมุย กันเนื่องใน โอกาสวันแม่แห่งชาติ ทั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 81 พรรษานะครับในวันที่ 12 สิงหาคม 2556 โดยอำเภอเกาะสมุยได้นิมนต์พระสงฆ์ในอำเภอเกาะสมุยนี้แหละครับออกรับบิณฑบาต กาทางนี้ข้าราชการและกับประชาชนก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้งมารวมทำบุญตักบาตรในครั้งนี้จำนวนมากโดยมีผู้เข้าร่วมในพิธีกว่า 500 คนครับ ส่วนในช่วงเย็นที่อำเภอเกาะสมุยก็จะได้จัดให้มีพิธีถวายเครื่องราชสักการะและก็จุดเทียนชัยเพื่อถวายพระพรชัยมงคลครับเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะ
ค่ะ
อีกแล้วนะครับเกี่ยวกับวันแม่เลยแล้วนะครับ
นั่นก็คือนายอำเภอคือนายประเสริฐจิตมง ก็ได้นิมนต์พระมาและพร้อมด้วยชาวอำเภอเกาะสมุยได้ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะนั่นจะเห็นว่าตามในภาพนะมีหลายคนเลยนะมารวมกันนะเพื่อเป็นการถวายพระราชกุศล
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ
สิ่งดีๆค่ะที่เกิดขึ้นที่เกาะสมุย
นี่พูดถึงว่าวันแม่นี่ก็สร้างอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
นี่ก็สร้างความสามัคคีในชุมชนสร้างความสามัคคีในตัวเกาะสมุยเองนะครับคนในเกาะสมุยเองนะครับนี่ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับบางทีเรามีกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมาย
อืม อืม ค่ะ
ก็ได้ให้คนในอำเภอใน
ชุมชน
ชุมชนนั่นแหละได้มารวมกันทำกิจกรรมได้รู้จักหน้าค่าตากันมั่งบางทีบางคนไปอยู่ไปเรื่อยไม่ใช่รู้จักใครกัน
อ่ะ
นะครับอย่าให้มีปัญหาอย่าให้รบราค่าควันกันนะครับ
ค่ะ อ่ะมาที่
นี่ก็เป็นเรื่องราวใน อำเภอเกาะสมุย
ค่ะ
นะครับ
ยังอยู่ที่เกาะสมุยค่ะท่านผู้ชมนี่นะมีข่าวเกาะสมุยกันยังอยู่เกาะสมุยค่ะยังไม่อยากกลับมากันที่ข่าวเกาะสมุยเหมือนเดิมค่ะได้จากกิจกรรมถวายราชสดุดีวันแม่แห่งชาติค่ะไปกันที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟค่ะนี่ต้องบอกว่าเก็บผ้าอยู่เกาะสมุยกันเลยทีเดียวค่ะพี่ดามไปกันที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟเกาะสมุยค่ะโดยนางสาวพวงแก้วสกุลทองผู้อำนวยการโรงเรียนเซนต์โยเซฟเกาะสมุยได้ให้การต้อนรับนางถนอมศรีรัตนรักษ์ค่ะซึ่งได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดถวายราชสดุดีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
โอ้ยังอยู่เกาะมุยละ ครับ
81 พรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2556 ภายในกิจกรรมค่ะได้จัดให้มีการกล่าวระลึกถึงพระคุณแม่3ภาษาค่ะมาดูว่ามีภาษาอะไรบ้างนะพี่ดามตอนนี้
อินเตอร์เลยทีเดียวน้องไหมนะ
เริ่มแรกเลยค่ะภาษาบ้านเราค่ะภาษาไทย 2ค่ะภาษาอังกฤษนี่เป็นภาษากลางที่ต้องใช้ทั่วโลกนะ
ครับ
3ภาษาจีนค่ะนี่เขาบอกว่านอกจากภาษาตัวเองภาษากลางเลยเราต้องมีภาษาที่3นี่ก็มีการถวายพระพรนะกล่าวถึงพระคุณแม่เป็นภาษาจีนด้วยค่ะพร้อมกับอ่านบทกลอนวันแม่นอกจากนี้ได้มอบรางวัลเกียรติบัตรแก่แม่ตัวอย่างให้แก่ค่ะมีนางพิจิกาพรหมทองนางสาววลัยพรขจรยุทธไกรนางนงลักษณ์สีทองกุลนางทันนทิพย์ใจเอื้อซึ่งเป็นแม่ที่สอนลูกได้ดีและไม่สร้างปัญหาให้กับสังคมค่ะ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะมีผู้ปกครองนักเรียนร่วมงานเป็นจำนวนมากบรรยากาศเต็มไปด้วยภาพแห่งความรักความอบอุ่นระหว่างแม่และลูกที่มาร่วมกิจกรรมเหมือนภาพที่เห็นเลยพี่ดำ
ครับ
นี่อบอุ่นกันไปทางโรงเรียนเลยนะค่ะ
นะ น้ำตาไหลปกปกปกด้วยความปลาบปลื้มใจ
ซึ้งใจค่ะ
ครับ
ท่านประธานคณะเจอคุณครูและผู้ปกครองทุกท่านค่ะ หนูเด็กหญิงฟ้าขวัญสโมสรตัวแทนลูกอนุบาลมากล่าวคำกลอนระลึกถึงพระคุณแม่ค่ะ
ค่ะนี่ก็ซึ้งอบอุ่นกันไปหน้าที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟค่ะที่เกาะสมุย
ครับ ครับ
นี่ก็มีหน่วยงานและหน่วยงานได้ร่วมกิจกรรมวันแม่ค่ะในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะไม่ว่าจะเป็นภาคพื้นดินในจังหวัดตามอำเภอต่างๆรวมถึงที่เกาะสมุยเกาะพะงันเองก็ตามนะคือว่าคนไทยทั่วทั้งประเทศเลยนะได้ทำกิจกรรมวันแม่กัน
อ่า ครับ ครับ อ่า ครับ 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 อ่า
ซาบซึ้ง
ครับนี่กาที่เห็นนะครับท่านผู้ชมที่ผ่านมาในแต่ละทีแต่ละทีที่เขาจัดงานวันแม่เขาจะมีมอบรางวัลให้กับแม่ดีเด่นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่มีแม่ดีเด่นกันคาลักคาลุยเม็ด
เยอะมาก
ครับแสดงว่าชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่มีเด็กดีมีคนดีกันเยอะนะครับพอแม่ซ่อนดี
ค่ะ
นะครับนี่ก็ต้อง ยกย่องนะครับต้องเป็นกำลังใจให้พ่อให้แม่นะครับที่ว่าสามารถที่สอนลูกสอนหลานให้เป็นคนดีได้นะครับนี่ถ้าประเทศไทย
สอนลูก อืม
มีคนดีๆเหมือนคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีน่าจะน่าอยู่นักนะประเทศไทยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของวันแม่นะครับที่เราเอามาสรุปให้ฟังกันอีกทีหนึ่งแล้ว
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า
มันสรุปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเนื่องในโอกาสของวันแม่นะครับนี่ก็ยังผ่านมาวันเดียวเลย
ค่ะ นะ
นะครับก็ยังเป็นควันหลงที่ว่าน่าสนใจเลยก็น่าติดตามนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของวันแม่ครับน้องไม้
ค่ะก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่ทางทีมงานข่าวของเราค่ะได้นำมาเสนอค่ะเกี่ยวกับกิจกรรมวันแม่นะผ่านทางรายการเล่าข่าวชาวบ้าน
อ่า
พูดถึงรายการเล่าข่าวชาวบ้านค่ะพี่ดามเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะมีโอกาสได้เดินทางไปที่อำเภอเคียนซา
ครับ อ่า
จังหวัดสุราษฎร์ธานีบ้านเกิด
บังเกิดนะครับ
ได้ไปเคียนซาค่ะก็ไปเจอแฟนคลับ
นั่นแหละ
นะในงานกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอเคียนซาค่ะซึ่งข่าวนะเดี๋ยวเราจะนำเสนอให้รับชมกันในวันพรุ่งนี้
นั่นแหละ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดตัวกันดีว่าแฟนคลับของเราใครหน้าตาแบบไหนล่อเล่าหรือสวยเอาการยังไง
อ่า ที่สำคัญนะบอกว่าติดใจอย่างแรงไหมบอกว่ารู้ไหมคือพันพรื้ต้องแลรายการเล่าข่าวชาวบ้านให้ได้ยอมรบกับเมีย
นะครับ อ่า ใช่ นั่นแหละยอมรับกับเมียเลยเรื่องว่านะครับเมียอีเปิดช่องอื่นไม่ได้
<laughs> ไม่ได้
ต้องเปิดช่องนี้ก่อนอีวัวแหกวัวแตกกว่าหวากันต้องจมตรงนี้ก่อน
นี่บอกว่าเพราะว่าน่าต้องการติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นในชุมชนและเห็นว่ารายการเล่าข่าวชาวบ้านทางจานส้ม
อ่า
IPM นะคะช่อง224สุราษฎร์แชนแนลค่ะสามารถบอกเล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ครบครัน
ครับ อ่า
ก็เลยติดตามรายการของเราค่ะนี่ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะ
ครับ ครับ
และรวมถึงท่านผู้ชมค่ะที่กำลังชมรายการของเรานะคะรายการเล่าข่าวชาวบ้านค่ะรวมถึงในรายการอื่นๆค่ะที่นี่สุราษฎร์เกษตรเฮฮาก็ตามนะ
อ่า
ท่านชมแล้วอย่าชมเฉยๆค่ะบ้านท่านค่ะมีข่าวสารอะไรมีเหตุการณ์อะไรรวมถึงนะคะอยากให้ทางทีมงานของเราไปทำรายการให้
ครับ อ่า
ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านได้แนบทองคำอะไรก็ตามนะแจ้งมาได้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ
ครับ อ่านะครับ
0884448998 077600509 ค่ะและแอด
ครับ
Facebook กันมาได้ค่ะที่สถานีโทรทัศน์ IPM สุราษฎร์ธานีแจ้งข่าวสารในทีมงานของเราไปทำกันได้
อ่า ครับ แล้วส่วนชาวจังชาวอำเภอเคียนซานะครับนี่ก็ท่าเลเลยกันเดี๋ยวเราข้ออุบไว้ก่อนว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับนี่เรายังไม่บอกกันเดี๋ยวเราคอยบอกกันนะครับเดี๋ยวก็จะพุ่มถึงเอาไม้เลกันเลยนะครับน้องไม้นะ
อืม อ่า ค่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาติดตามค่ะสำหรับรายการเล่าข่าวชาวบ้านจะมีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันรวมถึงนะคะวันกำนันผู้ใหญ่บ้านที่อำเภอเคียนซาค่ะให้ชมกันแน่นอนและก็เปิดตัวแฟนคลับนี่นะ
ครับ อ่า
นำมาเปิดเผยกันเลยค่ะว่าเป็นใครนะสำหรับชาวอำเภอเคียนซาค่ะ
ใช่ ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะรายการเล่าข่าวชาวบ้านค่ะไม่อภิชยดาเพชรรัตน์ค่ะ
ดามสุภกรครับ
ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่แดงแหล่งธรรมะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีพื้นที่ขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 6 ของประเทศ นับเป็นจังหวัดหนึ่ง ที่มีหลักฐานทั้งประวัติศาสตร์ โบราณคดีเก่าแก่ และยังมีแหล่งท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติหลายแห่ง โดยมีสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย ทั้งที่ราบสูง ที่ราบชายฝั่ง และที่เป็นพื้นที่เกาะ ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ประกอบอาชีพการเกษตรเป็นหลัก นอกจากนี้ ยังประกอบอาชีพด้านปศุสัตว์ ประมง อุตสาหกรรม รวมทั้งมีการทำเหมืองแร่อีกด้วย สถานที่สำคัญในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้น มีทั้งโบราณสถาน และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ได้แก่ อุทยานแห่งชาติทางบก และอุทยานแห่งชาติทางทะเล มีน้ำตก หมู่เกาะ แม่น้ำ วัด และพระอารามหลวง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นที่ตั้งของเมืองเก่า เป็นศูนย์กลางของเมืองศรีวิชัย มีหลักฐานแสดงถึงการตั้งรกรากในอดีต โดยมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เป็นเครื่องยืนยัน และความรุ่งเรืองในอดีตเมื่อเมืองขยายใหญ่ขึ้น จึงมีการปรับเปลี่ยนการปกครองและขยายเมืองออกไป โดยมีการสร้างเมืองใหม่ขึ้นที่อ่าวบ้านดอน พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานนามเมืองใหม่ที่บ้านดอนว่า สุราษฎร์ธานี และพระราชทานนามแม่น้ำตาปีในคราวเดียวกันนั้น ด้วยความเป็นแหล่งอู่ข้าว อู่น้ำ และประตูสู่ภาคใต้ทำให้สุราษฎร์ธานีเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจ การศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ทำให้เราบริษัท IPM TV จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่ก่อตั้งโดยกลุ่มบริษัทสื่อสารโทรคมนาคม ได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งกำลังเติบโตในทุกๆด้าน เราขอมีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี สู่สายตาของคนไทยและสายตาของชาวโลก ด้วยช่องสุราษฎร์แชนแนลออกอากาศทางจานส้ม IPM เพื่อเผยแพร่กิจกรรมความเคลื่อนไหวของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี นั่นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง ที่เราจานส้ม IPM ได้ดำเนินการในปัจจุบัน ด้วยสโลแกน ครบจริง คุ้มจริง ชมฟรีไม่มีรายเดือน กับรายการหลากหลายทั้ง ฟรีทีวี กีฬา ภาพยนตร์ ข่าว บันเทิงศิลปวัฒนธรรมอัดแน่นด้วยคุณภาพเต็มอิ่มทั้งสาระและบันเทิง พบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ด้วยช่องสุราษฎร์แชนแนล ทางจานส้ม IPM แล้วคุณจะรู้ว่า สุราษฎร์แชนแนล มีดีให้คุณดู
หลากหลายเรื่องราว หลากหลายลีลา ความเป็นไปในวิถีชีวิต การทำมาหากิน ของชาวเมืองคนดี สุราษฎร์ธานีทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม ศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม ภัยพิบัติ อาชญากรรม และอีกมากมาย ทุกมุมมองของเมืองสุราษฎร์ธานี ติดตามชมได้แล้ว ในรายการเล่าข่าวชาวบ้าน ทางจานส้ม IPM สุราษฎร์แชนแนล ช่อง224พบกับความเปลี่ยนแปลง สัมผัสความเปลี่ยนไป ของข้อมูลข่าวสารของเมืองรอยกอเงาะร้อย ห้อยใยไข่แดงแหล่งธรรมะ ทันโลกทันเหตุการณ์ไม่ตกข่าวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ครบจริง ชัดจริง เมื่อติดตั้งจานส้ม IPM แล้วกดมาเลยเล่าข่าวชาวบ้าน ทางสุราษฎร์แชนแนล
You change your mind like a girl changes clothes. Yeah, you be a mess like a bitch, I will know. And you always think, always speak cryptically. I should know that you're not good for me. 'Cause you're hot, then you're cold, you're yes, then you're no, you're in, then you're out.